สวัสดีครับสื่อคนด้วยนะครับผมเนสนะคะอย่าเพิ่งตกใจนะผมอันนี้เป็นการแต่งรูปแบบที่2นะฮะหลายคนอาจจะตกใจว่าเฮ้ยทำไมวันนี้ลง M4 2 คลิปนะฮะเพราะว่าอันนี้เป็นการแต่งรูปแบบที่2นะคือแบบแรกมันคือสายบุกเก็บเสียงใช่ไหมอันนี้มันคือสายบุกนะเป็นสายบุกจ๋าๆเลยนะครับเป็นสายที่ทำให้เราเล่นเกมบุกโดยเฉพาะเลยนะครับผมก็ถ้าใครพร้อมแล้วมาดูกันเลยดีกว่านะครับเพียงก็ของแต่งชิ้นแรกนะครับผมแนะนำว่าเป็นในส่วนของลำกล้องปืนก่อนเลยนะครับลำกล้องปืนนะครับผมแนะนำว่าให้ติดตั้ง MIP Light นะครับเพื่อที่จะลดระยะเวลาเล็งยิงมา 10% นะครับผมแถมข้อเสียเนี่ยมันมีแค่ลดแรงแนวตั้งไปเพียงแค่ 3.2 นะฮะแล้วก็แรงแนวนอนอีกแค่ 1.6 นะฮะเรียกได้ว่าลดน้อยมากๆเลยนะผมแล้วก็มีข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือความแม่นยำเมื่อเล็งยิงเนี่ยมันจะลดลงไปนิดหน่อยนะครับซึ่งคราวนี้นะครับผมด้วยความที่มันลดน้อยเนี่ยเราก็ยังไม่ต้องไปโฟกัสกับมันนะครับถามว่าทำไมนะครับเพราะอย่าลืมว่าเราเป็นสายบุกนะครับสายบุกคือสายบุกนะครับผมไม่ยิงไกลเลยนะครับผมไกลที่สุดที่จริงคือ10กว่าเมตรนะครับผมจะไม่ถึง20นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแรงแนวตั้งแนวนอนความแม่นยำเมื่อเล็งยิงเนี่ยมันแทบไม่ส่งผลกับสายบุกเลยนะครับผมโอเคเนาะของแต่งชิ้นถัดไปนะผมถัดจากลำกล้องปืนนะครับจะเป็นในส่วนของเอ้าผมลืมกดติดตั้งอู้ยพลาดเลยบ่อยๆ <laughs> นะครับโอเคพันท้ายนะครับผมแนะนำว่าให้ติดตั้งแบบไม่ติดพันท้ายนะครับผมเพื่อที่จะลดระยะเวลาเล็งยิงไปอีก 15% นะครับผมแล้วก็เพิ่มความเร็วการเคลื่อนที่มาอีก 3% นั่นเองแล้วก็เพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ขณะเล็งมาถึง 20% นะครับเรียกได้ว่าเพิ่มเยอะมากนะครับผมโดยมีข้อเสียคือแรงแนวตั้งนะครับผมบวกมา 12.9 อันนี้คือเริ่มบวกเยอะนะฮะแล้วก็ความแม่นยำเมื่อเล็งยิงเนี่ยก็จะลดลงไปนะตัวกระตุกเพิ่มขึ้นนะครับผมซึ่งคราวนี้นะครับผมให้เราไปโฟกัสเรื่องความแม่นยำเมื่อเล็งยิงก่อนนะครับเพื่อที่ทำให้กระสุนเนี่ยมันกระจุกตัวเท่าที่ทำได้นะผมพยายามไม่ให้มันถ่างออกเนาะเพราะว่าเวลายิง 10 เมตรบางทีนะครับความแม่นยำลดลงเกินไปเนี่ยกระสุนมันจะฉลับออกไปฝั่งอื่นได้นะครับโอเคนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยของแต่งชิ้นถัดไปนะผมถัดจากพันท้ายเนาะจะเป็นในส่วนของเลเซอร์นะครับ เลเซอร์นะครับผมแนะนำเป็น OWC Laser Tactical นะครับเพื่ออย่างแรกเลยนะครับคือเพิ่มความแม่นยำเมื่อเล็งยิงที่มันลดลงไปมานะครับแล้วอย่างหนึ่งก็คือมันลดระยะเวลาเล็งยิงไปอีก 8% ด้วยนะผมเรียกได้ว่าดีมากๆต่อสายบุกนะเล็งยิงก็เร็วขึ้นนะผมแถมความแม่นยำเมื่อเล็งยิงก็เร็วเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ความแม่นยำเมื่อเล็งยิงนะผมมันก็กระจุกกันมากกว่าเดิมด้วยนะครับผมโอเคเนาะโดยมีข้อเสียแค่เห็นเลเซอร์ช่วยเล็งนะครับแต่ผมว่าบอกทุกคลิปเลยนะครับว่าไม่จำเป็นจะต้องไปใส่ใจเรื่องเลเซอร์ช่วยเล็งเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเลเซอร์มันจะเปิดก็เฉพาะตอนที่เราจะซูมยิงศัตรูนะครับซึ่งทุกครั้งที่เราซูมยิงก็คือตอนที่เราจะไปปะทะกับศัตรูแล้วนะครับผมซึ่งเรายิงก่อนแน่นอนนะฮะเพราะฉะนั้นโอกาสฆ่าศัตรูได้เนี่ยมันสูงมากนะผมแล้วพอฆ่าเสร็จเราก็ไม่ได้ซูมแล้วนะผมมันก็เหมือนไปกับเป็นการปิดเลเซอร์ไปเนาะโอเคนะครับผมของชิ้นถัดไปนะผมถัดจากเลเซอร์นะ จะเป็นในส่วนของใต้ลำกล้องนะครับใต้ลำกล้องนะครับผมแนะนำเป็น Strike Force Grip นะครับเพื่อที่จะลดแรงแนวตั้งนะครับผมแล้วก็เพิ่มความแม่นยำเมื่อเล็งยิงนะครับเพื่อที่จะกลบข้อเสียที่มันลดลงไปเยอะให้กลับขึ้นมานิดนึงนะครับผมแล้วมีข้อเสียคือความเร็วเคลื่อนที่ลดลงไป 1% นะครับความเร็วเคลื่อนที่ขณะเล็งลดลงไป 15% ซึ่ง2อย่างนี้เนี่ยถ้าหากลบกันแล้วเนี่ยยังไงเราก็ยังได้กำไรอยู่นะครับผมโอเคนะครับของชิ้นถัดไปนะครับผมถัดจากใต้ลำกล้องเนาะอันนี้เนี่ยต้องให้ท่านผู้ชมเลือกนะครับผม อันนี้เนี่ยผมบอกตรงว่าต้องให้ท่านผู้ชมเลือกระหว่าง 3 สิ่งนะฮะซึ่งสิ่งแรกเนี่ยที่ต้องสำเร็จก่อนเลยคือท่านผู้ชมจะติดกล้องเล็งไหมถ้าสมมติท่านผู้ชมจะติดกล้องเล็งเนี่ยก็ให้ติดตั้งกล้องเล็งเลยนะครับแต่ถ้าสมมติท่านผู้ชมไม่ติดกล้องเล็งใช่ไหมถ้าท่านผู้ชมไม่ติดกล้องเล็งให้เลือกระหว่าง 2 อย่างคือ 1 grip หลังนะครับสำหรับคนที่ต้องการจะคุมปืนให้แม่นขึ้นนะ ก็แนะนำว่าให้ติดตั้ง rubber ไปเลยนะครับเพื่อที่จะแรงดีดแนวตั้งเนี่ยมันจะได้ไม่เด้งสูงขึ้นนะฮะก็แนะนำว่าติดตั้งเลยนะแต่สำหรับผมเนี่ยผมแนะนำอีกอย่างหนึ่งมากกว่านะคือ magazine นั่นเอง magazine นะครับผมแนะนำเป็น 40 round Extended Mag นะครับเพื่อที่จะเพิ่มความจุ magazine อีก 10 นัดนั่นเองนะครับผมเพราะว่าบางทีในจังหวะบุกนะฮะศัตรูมาเยอะอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่มีเวลา reload ด้วยนะครับเพราะว่าสายบุกมันคือสายที่ไปพัวพันระยะใกล้แทบจะตลอดเวลาเลยนะครับเพราะงั้นเนี่ยการที่กระสุนเพิ่มมา 10 นัดเนี่ยมันจะทำให้การยิงของเราเนี่ยผมเป็นไปด้วยความง่ายขึ้นนั่นเองนะครับโอเคนะโดยมีข้อเสียคือเวลา reload เพิ่ม 5% อันนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับผมเพราะเราฆ่าศัตรูแบบเสร็จจริงๆแล้วเนี่ยค่อยมา reload ได้นะครับผมความเร็วเคลื่อนที่ลดลงไป 2% นะยังไงเราก็ได้กำไรอยู่ดีนะความเร็วเคลื่อนที่ขนาดเล็งนะครับผมมันจะลดไปอีก 5% นะผมอันนี้เราก็ได้กำไรอยู่ดีนะผมเพราะงั้นก็ไม่ต้องกังวลไปนะครับสำหรับข้อเสียของ magazine เนาะ ก็จบลงไปแล้วนะครับผมสำหรับในส่วนของการแต่งปืนนะครับ M4 ในรูปแบบของสายบุกนั่นเองนะครับผมก็ต่อไปเนี่ยมันจะเป็นในส่วนของ gameplay แล้วเนาะก็ไปดูกันดีกว่านะครับว่าพอไปใช้จริงแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงเนาะถ้าพร้อมแล้วไปเลยอะไรครับเนี่ยโอเคครับไม่เป็นไรนะครับผมเข้ามาเกมมากลางคันแล้วเป็นโหมด Capture the Flag อะโอ้เศร้าเศร้า so sad so sad มากเลย โอเคครับสายบุกนะสายบุก ไม่มีนะครับโอเคไม่มีครับ ปาอัดนะครับ เนี่ยผมจะเห็นได้ว่ามันเคลื่อนที่ว่องไวมากๆเลยนะครับ โอเคนะครับเพื่อนได้ธงแล้วนะครับผม มาเร็วมาเร็วมาเร็ว เฮ้ยเรามีเพื่อนไปตรงนู้นมาตรงนี้สิมาตรงนี้ โอเคครับ โอเคครับ นี่นะครับผมเห็นไหมว่าความจุ magazine ที่เพิ่มมา10นัดเนี่ยมันมีประโยชน์จริงๆนะครับ โอเคครับ โอ้ธงเราตกนะครับ โอเคครับผม โอเคครับจังหวะนี้ จะได้ไหม โอเคครับผมยึดได้แล้วเนาะ โอเคครับยึดได้มา1แล้วนำ 1-0แล้วนะครับ นี่จะมาบุกละสิจะมาบุกละสิ นี่นะครับผมเห็นได้ไหมว่าความคล่องตัวมันเนี่ยดีงามมากๆเลยนะผมสำหรับสายบุกแบบนี้เนาะ เอ้า ไอ้บ้าเอ้ยมีเสาตรงนั้นด้วยเหรอเอาแล้วไม่รู้ว่ามีเสาตรงนั้นนะผมบูชาเสียฟรีเลยนะครับผมแม่พูดไม่ออกด้วยนะตะกุตะกะอยู่ได้นะครับผม นี่นะครับผมเห็นไหมข้อดีของการยิงก่อนนะครับ คือกระสุนเข้าเป้าศัตรูก่อนแล้วมันจะทำให้เราสามารถฆ่าศัตรูได้รวดเร็วขึ้นนั่นเองนะครับผม ธงที่2นะครับ โอเคครับผม อะไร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  นี่เรียบร้อยนะครับผมโอ้โหเอาว่า 2-0 โอ้โหของใหญ่มา ท่านผู้ชมพี่เบิ้มมา เอาแล้วพี่เบิ้มมาว่ะ โอ้ชิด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 ทำอะไรไม่ได้ฮะรอตายอย่างเดียว โอเคฮะ <laughs> มันทำอะไรไม่ได้นะครับไม่เป็นไรนะครับผม ตอนนี้กำลังคิดอยู่ว่า ถ้าสมมติเจอ เนี่ยจะเอาไงดีไอ้ป้อมเนี่ย อะไรอะไรตั้งป้อมแล้วเว้ยตั้งป้อมแล้ว หุ่นมาตรงไหนโอเคหุ่นมา แม่ก็ไม่รู้ว่าหุ่นจะมาตอนนี้เลย โอเคนะครับ โอเคยิงหุ่นไปนะป้อมป้อมสู้ตายสู้ตายเดี๋ยวว่าป้อม ป้อมสู้ตาย ชิวเกิน นะครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไรนะ มีอย่างหนึ่งคือเราต้องขโมยธงศัตรูยื้อไว้นะครับ <laughs> โอเคเหลือแค่หลอดเดียวนั้นนะ อะไรโลก มันยังไงล่ะมันยังไงล่ะฮะมันยังไง เดินช้านี่เดินช้าโอเคจังหวะนี้ RC ไปนะครับผม โอเคครับ โอเคครับ รีบไปเลยนะจังหวะนี้รีบไปเลยนะต้องรีบไปแล้วนะครับ30 กว่าวิเดี๋ยวจะจบแล้วนะฮะ ศัตรูอีกฝั่งช่วยยิงก่อนนะครับผมโอเคไม่เป็นไรนะครับผม ยังไงเราก็ชนะอยู่ดีนะครับ ยังไงเราก็ชนะนะฮะ20 กว่าวิไม่ทันแน่นอนนะสำหรับธงถัดไป เดี๋ยวเพื่อนเพื่อนถอยกันมาแล้ว นั่นไงนั่นไง ไปเลยเพื่อนไปเลยไปเลยไปเลย โอเคครับผม <laughs> โอเคครับเสมอนะครับโอ้โห ก็นะครับผม <laughs> อู้ ผมอยู่ในฉากสุดท้ายด้วยแต่เป็นคนที่โดนฆ่า <laughs> โอเคฮะสุดยอดนะครับผมยกนิ้วให้นะก็จบลงไปแล้วนะผมสำหรับการแต่ง M4 ในรูปแบบของสายบุกนั่นเองนะผมก็ค่อนข้างจะแตกต่างจากรูปแบบสายบุกเก็บเสียงนะครับเพราะสายบุกเก็บเสียงเนี่ยมันยังจำเป็นที่จะต้องมีระยะห่างหรือมีจุดที่แบบแปลกๆคอยยิงดักศัตรูเนี่ยแต่ว่า M4 สายบุกเนี่ยมันยิงสบายเลยนะผมปลื้ดปลื้ดได้เลยนะครับผมแบบมาเลยแบบนี้นะครับผมขอให้ศัตรูอย่างละ2เข้ามา <laughs> นะครับผมค่อนข้างจะเรียกนิดนึงนะฮะโอเคนะฮะก็เพื่อนๆลองเอาไปแต่งกันดูนะครับผมสำหรับ M4 สายบุกในรูปแบบนี้นะผมค่อนข้างจะมองว่ามันค่อนข้างจะสนุกมากๆเลยนะครับผมยิงแบบกระสุนก็เพิ่มมา10 นัดด้วยนะครับผมทดแทนในเรื่องของ damage น้อยไปได้นะฮะแล้วความเร็วในการเคลื่อนที่ของเราก็จะเยอะนะครับผมแล้วก็ในเรื่องของ อะไรวะ แล้วในเรื่องของการซูมเล็งนะผมก็ค่อนข้างจะไวนะก็เรียกได้ว่ามันดีงามมากๆเลยในหลาย ๆ อย่างในการบุกเนี่ยเอื้อมากๆเลยนะครับ โอเคนะฮะ ก็คลิปนี้คงไม่มีอะไรแล้วนะ ผมเจอใหม่คลิปหน้าเนาะ ก็ขอบคุณทุกคนที่สนับสนุน ก็ก่อนจะจากกันไปนะผมฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมาเยอะเลยนะครับ ผมอ่านแล้วก็ตอบทุกคอมเมนต์เลยนะครับ โอเค คลิปนี้คงไม่มีอะไรจริงๆแล้วนะฮะ Adios บุย